สวัสดีครับนักเรียนครับเรามาพบกับเลขยกกำลังตอนที่ 22 กันต่อนะครับข้อนี้บอกว่าจงแก้สมการลบ x กำลัง2บวกกับ 21 ทั้งหมดอยู่ในรากที่2นะครับบวกกับ x บวก3ซึ่งนักเรียนต้องดูโจทย์ให้ดีๆนะครับข้อนี้มีอะไรนิดนึงที่พวกเราต้องสังเกตคือข้างหน้ารากที่2เนี่ยมันติดลบด้วยนะครับเราลองมาทำกันครับนะลองมาช่วยกันแก้กันนะครับผมเรียนรู้ร่วมกันนะครับวิธีทำโจทย์ข้อนี้บอกอะไรกับนักเรียนครับเราก็เขียนใหม่นะครับตรงนี้ติดลบใช่ไหมครับพอติดลบปุ๊บหนูก็ต้องมานั่งดูนะครับผมเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับก็จับยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะครับก็จะเป็นลบของรากที่2ของ x ยกกำลังสองบวกกับ21ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ x บวกกับ3ทั้งหมดยกกำลังสองนักเรียนดูนะครับข้างหน้ายกกำลังสองลบยกกำลังสองก็มีค่าเป็นบวกเราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกกับ21ข้างหน้าเป็นหน้ากำลัง2บวกกับ2หน้าหลังก็เป็น 6x นะครับแล้วบวกหลังกำลังสองก็เป็น9เห็นไหมครับนักเรียนสังเกตไหมฝั่งซ้ายมี x กำลังสองฝั่งขวาก็มี x กำลัง2ใช่ไหมครับจริงเราก็คือเอาไปบวกไปลบกันเองครับมันก็หายไปเพราะฉะนั้นคุณครูตัดเลยนะครับตรงนี้ก็เหลือเฉพาะอะไรลูกก็เหลือเฉพาะ21นะครับเพราะฉะนั้นครูก็เอา21นะครับแก้สมการฝั่งไหนก็ได้นะครับ9ตัวนี้บวกอยู่ก็เอามาลบครับ21ลบ9ก็เท่ากับ6อะไรลูก 6x 21ลบออก9ก็เหลือ12ใช่ไหมครับ12เท่ากับ 6x เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะมีค่าเป็น2เอา12ไปหาร6ก็ได้2นะครับได้แล้วอย่าเพิ่งดีใจนะครับพอเราได้แล้วเราทำไงเราก็ตรวจคำตอบลูกนะครับนะตรวจคำตอบพร้อมกันครับเราตรวจนะครับคำตอบวิธีการตรวจคำตอบของพวกเราเราก็พิจารณานะครับแทนค่าในที่นี้ครูหนึ่งนะฮะครูเจ๋งนะครับขออนุญาตแทนค่าในฝั่งข้างหน้าก่อนแล้วก็ขออนุญาตแทนค่าใน ฝั่งข้างหลัง left hand side นะครับแล้วก็ right hand side ตรงข้างหน้าครูเจ๋งขออนุญาตให้ตรงนี้เป็นฝั่งซ้ายใช่ไหมครับก็เป็น L H left hand side ฝั่งขวาก็เป็น right hand side ก็เป็นฝั่งขวาเราพิจารณานะครับนะเอาคนละสีก็ได้ลูกนะครับนะให้มันง่ายดีสีนี้นะครับดูฝั่ง left hand side ก็แทนค่านะครับแทนค่าอะไรลูกแทนค่า x ด้วย นะครับแทนค่า x ด้วย2จะได้เท่าไหร่ครับ เราก็พิจารณาก็เป็นลบของรากที่2ของ2ยกกำลัง2บวก21ก็เป็นเท่าไหร่ลูกก็เป็นลบของรากที่2ของ4บวกกับ21ก็เท่ากับลบของรากที่2ของ25นะครับเพราะฉะนั้นลบของรากที่2ของ25ก็คือลบ5เก็บไว้ก่อนนะครับต่อไปเรามาดู right hand side นะครับนะดูฝั่งขวาครับเป็นสีแดงก็แล้วกันนะฮะดูฝั่งขวานะครับนะดู RH บ้างดูฝั่งขวาฝั่งขวาเราก็แทนค่าเหมือนกันลูกแทนค่า x ด้วยอะไรครับด้วย2พอแทนค่า x ด้วย2นักเรียนก็แทนค่าเข้าไปครับผมตัวนี้เป็น x บวก3ก็จะเป็น2บวกกับ3ซึ่งเท่ากับ5สังเกตถ้าไม่มีเครื่องหมายลบตรงนี้นะลูกนะครับซึ่งที่คุณครูวงตัวนี้มันจะเท่ากันทันทีแต่บังเอิญโจทย์ข้อนี้นะครับวัดไหวพริบปฏิภาณวัดความ เขาใช้คำว่าวัดความรอบคอบของนักเรียนกับผู้ศึกษาเรียนรู้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจากฝั่งซ้ายนะครับนะเราก็บอกว่าจากฝั่งซ้ายของสมการเนี่ยมันไม่เท่ากับฝั่งขวาของสมการนะครับนะดังนั้นข้อนี้มีคำตอบไหมครับ ก็ไม่มีคำตอบนะครับเห็นไหมครับบางสมการหาค่าได้แต่มีคำตอบไหม มีแต่คำตอบนั้นสอดคล้องกับสมการไหมก็ไม่สอดคล้องเพราะฉะนั้นนักเรียนก็แทนค่าเอานะครับนะเพราะฉะนั้นโอเคนะครับ เราก็บอกว่าดังนั้นตอบอะไรลูกนะครับตอบว่าไม่มีนะครับคำ ตอบนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีคำตอบที่เป็นคำตอบของสมการนี้สวัสดีครับ